สวัสดีครับบอลลูนนี่ทีวีวันนี้มาพบกับพี่เป็นต่ออีกเช่นเคยนะครับจะมารีวิวลูกโป่งรับรองเก๋ไก๋ไม่เหมือนใครแน่นอนครับเพราะลูกโป่งที่เป็นต่อจะรีวิวในวันนี้เป็นลูกโป่งที่มาจากเกมที่มีชื่อว่า Zoom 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 ตัวนี้นี่เองครับน่ารักมากเลยครับเป็นของแท้นะครับลิขสิทธิ์จากดิสนีย์เดี๋ยวพี่เป็นต่อจะลองแกะออกมาแล้วเป่าให้น้องๆได้ชมกันนะครับพร้อมแล้วไปรีวิวกันเลยตัวที่หนึ่งมิกกี้ อันนี้เราก็จะแกะมาแล้วนะครับที่หน้าซองนะครับก็จะเป็นรูปมิกกี้ลูกโป่งประเภทนี้นะครับจะมีความพิเศษก็คือเอามาต่อกันได้นะครับเอามาต่อกันได้น้องๆจะสงสัยว่าเอ๊ะมันต่อกันยังไงต่อกันแบบนี้นะครับนี่สามารถที่จะต่อเป็นแนวตั้งได้ ต่อเป็นแนวนอนได้ ต่อเป็นพีระมิดก็ได้นะครับนี่คือความพิเศษของมันนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวของลูกโป่งนะครับปกติแล้วครับเวลาเราเป่าลูกโป่งมาเราจะผูกตรงปากที่ลมเราเป่านะครับแต่รุ่นนี้ไม่ใช่นะครับรุ่นนี้เราจะต้องใช้ตัวนี้ครับแปะเข้าไปที่ตัวลูกโป่งนะครับมันจะเหนียวมากเป็นพิเศษนะครับที่ทำมาเฉพาะสำหรับแปะลูกโป่งโดยเฉพาะนะครับ1ซองนะครับก็จะมี1อันรูปร่างลักษณะนะครับของตัวลูกโป่งนะครับจะเป็นแบบนี้ครับน้องๆแกะมาเสร็จปุ๊บอาจจะตกใจว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นบางๆอย่างนี้จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเวลาที่เราเป่าลมเข้าไปแล้วนะครับมันก็จะแยกออกนะครับมันจะปริออกเนี่ยปึ๊บออกมาครับก็จะกลายเป็นทรงกลมเป็นวงรีในซองยังจะมีหูนะครับ1ชุดนะครับก็จะประกอบไปด้วยลูกโป่งหู2ข้างนะครับตัวติดตัวต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวที่2นะครับตัวที่2ก็คือเป็นแฟนกันนะครับกับมิกกี้เมาส์นะครับนั่นก็คือตัวมินนี่เมาส์นั่นเองนะครับพี่ต่อก็จะแกะออกมาจากถุงนะครับ นี่ตัวลูกโป่งนะครับตัวนี้นะครับจะพิเศษกว่าตัวเมื่อกี้นั่นก็คือเขาจะมีแถบนะครับสีขาวตรงด้านหลังนะครับมันก็จะคล้ายๆกับเป็นเหมือนกับใส่กระโปรงอยู่นะครับก็จะมีเป็น polka dot นะครับเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องตกใจว่าเอ๊ะทำไมมันดูบางๆเล็กๆอย่างนี้จริงๆแล้วพอเวลาสูบไปนะครับเขาจะขยายออกต่อไปนะครับเราจะมารีวิวชิ้นสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้นั่นก็คือหมีพูนะครับหมีพู อ๋อหมีพูก็มีหูนะครับแต่ว่าจะไม่ใช่หูสีดำนะครับหมีพูจะเป็นหูสีเหลืองครับผมตอนนี้นะครับตัวหมีพูแกะออกมาแล้วนะครับรูปทรงก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันแล้วก็มีหูสองข้างนะครับมีหูสองข้างตอนนี้เราจะไปสูบลูกโป่งโดยใช้ก๊าซฮีเลียมนะครับก๊าซฮีเลียมนะครับแตกต่างกับก๊าซธรรมดาทั่วไปยังไงนะครับฮีเลียมจะลอยได้นะครับแล้วก็ไม่ติดไฟแต่ส่วนเป็นลมธรรมดานะครับที่เราใช้ปากเป่าเป่าได้ไหมเป่าได้แต่เขาจะไม่ลอยนะครับพร้อมกันแล้วนะครับพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
And this can be the end. I won't just settle for being your friend. Our broken bond is not too late to mend. But what can I do? 'Cause I'm just a sinking ship, and you're just a pair of lips that I've lost in the moment. All I want is for you to come
เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับพี่ต่อก็จะเอาลูกโป่งมาต่อกัน
Now I'm caught in the middle of life, and I need you to survive.
มิกกี้ มินนี่ หมีพูนะครับที่วางเรียงต่อกันเหมือนกันในเกม ซูม ซูม Zoom Zoom หากอยากให้พี่ต่อนะครับรีวิวลูกโป่งเป็นรูปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหากไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอสนุกๆการทดลองแบบแปลกๆนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้นะครับพี่ต่อลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับคลิปต่อไปนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย